สวัสดีค่ะ มิวจาก Solargard นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Solargard Headquarter ค่ะ วันนี้มิวก็มีโอกาสได้ดูแลรถ Porsche Targa 911 4S นะคะ มาติดฟิล์มกับทาง Solargard ซึ่งเป็นตัว LX70 เรียกได้ว่าเป็นฟิล์มที่ใสที่สุด เคลียร์ที่สุด แล้วก็เย็นที่สุดของทาง Solargard ค่ะ ตอนนี้นะคะ ช่างก็กำลังจะติดฟิล์มรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการ protection ก็การติดตั้งของ Solargard จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
Ce soir je veux rester avec toi, ne me laisse pas rentrer seule. C'est la lune qui joue avec moi, c'est la lune qui me tente. On pourrait monter sur le toit, là où la lumière est blanche. Ce soir je veux rester avec toi, ne me laisse pas toute seule.
และตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกับ LX70 ซึ่งถือได้ว่าเป็นฟิล์มที่ใสที่สุด เคลียร์ที่สุด แล้วก็เย็นที่สุดบนรถ Porsche Targa คันนี้นี่เอง นอกจากนี้นะคะ เป็นกังวลใจเวลาไปออกทริปต่างจังหวัดกับเพื่อนๆ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้ทำการติดเป็นตัว Clear Shield Pro Hydro ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือได้ว่าเป็นฟิล์ม wrap ใสที่จะช่วย protection สีรถของคุณ จากพวกสะเก็ดหินที่จะมาสร้างความเสียหายต่อสีรถแต่ว่ากระจกบานหน้ายังรู้สึกว่ายังไม่ได้รับการ protection ที่ครบครัน ทาง Solargard เองก็เลยแนะนำเป็นตัว Windshield Protection ค่ะ ซึ่งเป็นฟิล์มกันสะเก็ดหินบานหน้า ซึ่งจะช่วยลดความเสียหายจากสะเก็ดหินที่จะมาสร้างอันตราย หรือว่าความเสียหายที่เกิดจากกระจกบานหน้านั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ฟิล์มกันสะเก็ดหินบานหน้าอันนี้ก็ยังมี UV Protection อีกด้วย ใครนะคะที่รักรถแล้วก็อยากดูแลรถแบบ Exclusive แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับทาง Solargard Premium เข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวฟิล์มกรองแสง Clear Shield Pro Hydro ซึ่งเป็นฟิล์ม wrap ใส หรือว่าจะเป็นฟิล์มกันสะเก็ดหินบานหน้า Windshield Protection นะคะสำหรับใครที่อยากดูแลรถแบบ Exclusive แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ กับทาง Solargard Premium ค่ะ
Ce soir je veux rester avec toi, ne me laisse pas rentrer seule. C'est la lune qui joue avec moi, c'est la lune qui me tente. On pourrait monter sur le toit, là où la lumière est blanche. Ce soir je veux rester avec toi, ne me laisse pas toute seule. Les